ชื่อเสียงเรียงนามของสถานที่ต่างๆ ในกรุงเทพมหานคร เป็นเสมือนกระจกที่สะท้อนถึงความเป็นมาของสิ่งแวดล้อม บุคคล หรือเหตุการณ์ต่างๆ ในอดีต การเดินทางค้นหาเบื้องหลังของชื่อนั้นสำคัญชะไหนในครั้งนี้ เราจะพาทุกท่านไปรู้จักกับที่มาของชื่อ ถนนราชวงศ์กันค่ะ ถนนราชวงศ์เป็นถนนที่สร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่ 5 พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ตัดถนนสายนี้ เส้นทางของถนนราชวงศ์มีระยะทางเริ่มต้นจากถนนเจริญกรุง ช่วงต่อจากถนนเสือป่าไปตัดกับถนนเยาวราช คนทั่วไปมักนิยมเรียกบริเวณนี้ว่าสี่แยกราชวงศ์ และไปสิ้นสุดเส้นทางของถนนที่ท่าน้ำราชวงศ์ ทั้งนี้บริเวณถนนใกล้กับท่าน้ำราชวงศ์ยังมีอาคารร้านค้าตึกแถวรูปแบบเก่าให้ได้ชมกันอีกด้วย ถนนราชวงศ์มีระยะทางยาวทั้งสิ้น 700 เมตร อาคารสองฝั่งถนนราชวงศ์ส่วนใหญ่แล้วต้องเป็นห้างร้านที่จำหน่ายสินค้าแบบราคาส่ง สถานที่ใกล้เคียงถนนราชวงศ์ เช่น แหล่งรวมร้านค้าอุปกรณ์โทรศัพท์มือถือที่ถนนเสือป่า หรือที่จำหน่ายทองคำและทองรูปพรรณต่างๆที่ถนนเยาวราช นอกจากนี้ยังมีศูนย์รวมร้านค้าขายของเบ็ดเตล็ดต่างๆ ราคาถูกที่ย่านสำเพ็ง